กลับมาสู่ในคู่ที่เก้าของรายการครับระหว่าง บี เค วี บ้านเก่าครับกับทีมงานของเขาสังสิภาครับ บ้านเก่าครับชนะมาแล้วครับทีมงานของบ้านเก่าชนะมาแล้วทีมงานของสันติภาพก็ นัดนั้นเจอกับทีมงานของพลอยแท้พ่ายพลอยแท้ไปแบบเฉียดฉิวครับทีมงานของ สามสิบห้าครับแม่แต่สกอร์ไม่ได้จดนะเท่าไหร่จำไม่ได้ไง บอลของบ้านเก่าครับด้านซ้ายครับเข้าไหนมาบางแล้วก็ตรงนี้บอลรอเพื่อนแถวสองเต็มตั้งป้อมล็อกเป้าขวาตรงนี้โอ้โห ยิงสวนไปกองหลังไม้เฟย โอ้โหมึงยิงนี่ทำให้เด็กเกมบอลหันมาขอหันมาคืนเลยใช่ไหม ดีสิบเอ็ดนี่คือเจ้าของ นัทนันมันศรีครับหรือเจ้าเฟย ไปตรงกลางหลังไม่ไม่ผ่านครับดักได้ให้สั้นคอยใกล้แล้วโยกโยกขวาขวาตรงนี้เราติดเซฟสามตู้สามสิบห้าครับสามสิบห้าซิตี้ครับ ควางบอลโถบอลมาให้กับเจ้าคนเดียวจังหวัดเจ้าแม็กครับนี่คือตัวแบกของทีมครับเจ้าแม็กมนัสนันจะเป็นคู่สุดท้ายครับ วันนี้ฝนฟ้าอากาศน่าจะเป็นใจแล้วครับไม่บินไม่น่าจะตกแล้วถึงตรงนี้แล้วครับน่าจะรอดแล้วครับเรื่องของฝนฟ้าอากาศแต่ที่ว่าตอนนี้บันเก่าย้อนหลังเคยเก็บได้ออกขวาด้วยครับให้บอลมาตรงนี้บอลจังหวะของตำแหน่งของเงินจังหวะแตะในเติมเต็มไปด้านซ้ายแทนไทยแทนไทยซ้ายตรงนี้ประตูแล้วก็ต้องโอ้งานชุกแน่นอนครับตู้ครับ วันนี้ถืองานเยอะงานชุกงานใหญ่แน่นอนแต่ว่าโดนดักได้ไปต่อกองหลังไม่ผ่านนี่ครับ หวังเฟยแต่ ดึง โยกให้สวยงามปฏิบัติสามสิบห้าดีมากแล้วก็ โอ้เข้าดอกนี้ไม่แน่อาจจะมีหนังคืนนี้สามสิบห้าครับ หมายเลขหกครับสถานคือเรื่องของทิติวัฒน์ หรือเจ้านโมครับ จะมาจุดชุนย่องครับยกให้ตรงกลางเก็บไปได้ซ้ายต่อขวาเติมมีเรียกมีวิ่งมีช่องบนขวาได้เติมเต็มของเจ้าเฟยครับตั้งตั้งป้อมล็อกเป้าแล้วขวาอีกที ลูกแรกข้ามคานลูกสองออกข้าง นี่ลูกแรกข้ามคานลูกสองออกข้างข้างซ้าย ลูกสามก็ไม่เข้าครับโคตรตบได้ครับ เปิดต่ออ่ะโดนดักได้ครับตอนนี้ติดดักได้แล้วก็จังหวะโยกให้ชิงหนึ่งสองพลิกบังให้ไหมไม่ให้ให้ไหมให้แล้วให้แล้วยิงแล้วก็ตีเซฟอีกครับเลยเจ๊เที่ยโอ้โหยังไม่ผ่านสามประตูโดนยิงแล้วไปของศิวกรครับเจ้าผู้ครับบอมใหม่บอมต่อบายเก่าวิทยาหรือว่าโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีทีมที่หนึ่งครับแต่แต่ยกตัดเกมบอลของบ้านหลังบ้านเก่าบ้านหลังบ้านเก่าขวาโดนตีเซฟสามประตู
ไปสิแทนไทย ไปเร็ว แทนไทย เอาไหม
เออขนมเฮียซื้อ ขนม สนุกสตีนมันจริง มีความออกปากด้วย มันก็หาอะไรแปลกๆมาลองเด็ก พลิกไปซ้ายดูในสนามกันต่อครับนี่ครับบอลที่ทุ่มครับทุ่มบอลของสันติหาที่ทุ่มครับ เปิดยาววางไกลไม่มีอะไรครับเข้าศัตรูรับได้สบายครับบอลเจ้าเล่นศัตรูมือสองครับหมายสิบแปดครับ สนก สนกชนครับ บางกลางเจริญหรือว่าเจ้าปันครับศัตรูครับมาแล้วบอลเก่ามาแล้วศัตรูตัดได้แตะไหลเก็บได้ไหลเร็วออกบอลมาพลิกกลับมาจากนี้บอลของสาวสันติภาพสันติภาพอย่าติดเจ้าเฟยครับขอเฉาะให้ครับเฟยครับให้ที่แทนไทย แทนไทยแล้วจะมาซ้ายเลยจากนี้แทนไทย โอ้โหดูครับขอสามสิบห้ารับอย่างเดียวเลยครับ เตะมุมครับ
ออกออกหมด ออกหมด
เปลี่ยนยกชุดเลยครับนี่ครับเปลี่ยนยกชุดเลยครับ นักเตะมาไม่มากครับทีมงานของสิงห์มาแค่ยี่สิบห้าคนเองครับ สามชุดกว่าครับพูดง่ายคือสามทีมกว่าครับมาแค่ยี่สิบห้าคนครับ ก็ถบแป๊กแถวสองแป๊กโอ้โห
ไป สบายมากครับยังไม่ออกเฮ้ยระวังด้วย โอเค
โอ้โห ได้ทุ่มทีมงานได้ทุ่มอ่าครับจังหวะโรงเรียนบ้านเก่าวิทยาได้ทุ่มแล้วก็เจ้านี้ออมสินออมสินดูตัวซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเป็นเป็นไฟฟอ
เฮ้ย ไอออมสินเนี่ยเล่นเหมือนน้าตอนหนุ่มๆเลย
โอ้โหโจยที่หายพูดไปได้
น้าก็เล่นอย่างเงี้ยตอนหนุ่มๆนะ
ไอ้พัชระโอชันรถด้วยนะ
น้าเคยเล่นติดตัวอำเภอด้วยนะ
เออ
นี่มันเปลี่ยนยกชุดเลยเหรอ
เออตามก็มีแค่ยี่สิบห้าคนเอง
นี่นะ
บอลเจ็ดคนส่งมายี่สิบห้า
นี่ครับการเป็นตัวไม่เกี่ยวครับหาจังหวะว่างจังหวะที่เราไม่เสียเปรียบเปลี่ยนตัวได้เลยครับ ฮะ
กี่คน
สามสิบคน
สามสิบ เด็กเยอะคุยทับ
คุย โอ้ธรรมดามีอะไรเปล่าไม่ถาม
ได้ทีคุยทับเลย
เออมีมีอะไรเปล่า
เออ
โอ้วันนั้นไปเป็นหัวหน้าชุดกรรมการไง
นี่นะ
ที่จุดโทษที่บ้านเก่า พอมีผู้ชายไม่เป่า
เออ
มีฟุตบอลหญิงมาคู่หนึ่งเป่า
กรรมการดีมันนี่มีเหรอ
เป่าโอ้เป่าอย่างไรสั่งให้เขาตบกัน
ป๊อกโต อาจารย์ดูด้วยนะ
เออ เฮ้ยระวังด้วย
ไปแล้วครับหลุดไปแล้วขวาเซฟได้ครับโอ้สบาย
เอาละครับ เฮ้ยมึงจะทำไปเล่นไปประตูกูไม่ธรรมดานะเว้ย
ไม่ทำไมไม่ได้เออ
ไอ้แม็ก
โอ้โห
ไม่ถึงแล้วครับบอลมันมันยากครับการที่จะ
จะ
ต้องแม่นจัดร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
จะปั่นจะดักได้ออกขวาก่อนครับมันครับให้มาที่เจ้าผู้บิน
โอ้โหภูมินดูภูมินครับขยับซ้ายขยับขวานะใครดูภูมินครับฝั่งตัวโน้นอ่ะเห็นไหมรู้
ผู้บิน มึงสอบไปทำไมวะ
เออ
ตามช่องออกซ้ายกันตอนนี้มาแล้วจังหวะของเจ้าแทนไทยแทนไทยนี่หนังเรื่องมือปืนหรือเปล่าวะ
ใช่ไหม
แทนไทยจะใครเก็บนิดเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยมาแล้วครับเกมโต้กลับเกมโต้กลับ
ทีหายแล้ว
เกมโต้กลับ
ทีหายแล้ว
เกมโต้กลับ
แล้วก็
เกมโต้กลับ
แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้า
go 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 ทีมงานของสายภาพคืนนี้ฉายหนังเลย
อ้าวเฮ้ยสามสิบบาทผู้ช่วยต่อยเขาให้มึงลูกละสองร้อยนะ
เออ
เออมึงเอาไปลูกละสองร้อยแล้วนะ
ให้กูร้อย
เออมึงให้กูร้อยนึง
เออ
เอาแล้วสองร้อยมึงได้แล้วสองร้อย
คึกแล้วเว้ยคึกแล้วเว้ยเฮ้ยคึกแล้วเว้ยโอ้โหจังหวะบอลของเส้นทางเริ่มมีความหวังเริ่มมีช่องเริ่มมีรูเริ่มมีประตูให้เกิดขึ้นครับ
อ่า เอาละครับนี่ครับเกมบุกขึ้นมาเปิดเข้ามาในตรงกลางแล้วก็เข้ามือทางด้านของผู้รักษาประตู
เอาเว้ยไอ้ขาวมาแล้วที่ไอ้ไอ้ช้างมา
เฮ้ย ยังไม่ได้ครับตรงกลางมาตั้งกันใหม่ครับดูแถบซ้ายเพชรตัวนี้มาสองคนให้เสียงยังไม่ได้ครับปังเหลี่ยมในโอเคสวยไปต่อครับทีมงานของปั้นเจ้าครับ
แล้วมึงวิ่งไม่โกงใครเลยไอ้เวรไอ้มาแล้วก็แม็กเจ้าแม็กมาแล้วเจ้าแม็กมาแล้วเจ้าแม็กมาแล้วโอ้โหเจอของใหญ่ไปไม่ผ่านใช่ไหมครับ
ไม่ต้องห่วงครับผู้บรรยายสองคนนี้ภาคเป็นกลางที่สุดแล้วนะครับ
โอ้โห
สามสิบบาทบุกอย่างเดียว
มึงตีไปกลางเหรอ
สามสิบบาทสู้เข้าไป
ไปกลางเหรอ
มึงสู้อย่างเดียว
แล้วก็
เป็นกลางที่สุดแล้วครับอ่า
ที่สุดแล้วเราดี ไม่ฟาวห้ามฟาวห้ามฟาว
เฮียแล้ว
แล้วก็
ครับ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 
เออได้ฟาวเว้ยดีดี
โอ้ เท่าไหร่วะสกอร์เท่าไหร่วะ
สองหนึ่งสามหนึ่ง
โอ้โหโกงก็สกอร์เลย สามหนึ่งโอ้ยสบาย
สามหนึ่งสามหนึ่ง นี่ถ้าเกิดบ้านเก่าเอ้ยถ้าเกิดทีมงานของสารภาพได้ลูกแล้ว
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ปรากฏตาเลือดแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ยังแล้วก็
หมด
เวลา
เวลาครึ่งแรกครับ
โอเค